สบายดีพี่น้องว่าสวัสดีคนมาส่งสุวรรณจ้ะ ลงท่านจ้ะพี่น้องลงท่าน ขนมจีนค่ะขนมจีนค่ะ ลง YouTube แล้วค่ะเด้อ
ไม่ได้มีมาเลยค่ะนู่นแหละค่ะโรงครัวนู่นดิ
เอาเถอะ มีกล้วยค่ะ โน่นโน่นไปทางโน่นนะเราช่องเราช่อง มีการเราช่องเราช่องบอกเขาเอากล้วยเถอะเอาเถอะ
กล้วยเอา
นี่นะทางด้านก็งาม
เอากล้วย
เราช่องนะคะอันนี้หมู่บ้านอะไร
ค่ะ ตามาส่งมากิน บ้านของคุณแปรค่ะหนูช่วยเฉยค่ะ
เราช่องค่ะ
เขามาฮับตะเช้าเช้าพุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปใส่อยู่
ชุดส่งชุดได้ค่ะ
เอาสองชุดก็ได้วะเอาดูชุดเดียวก็พอ
วันถึงเอาจะชุดกับ
เอาชุดเดียวก็พอไปเลย เอากล้วยไหม เอากล้วยไหมเออทำไมยังไม่ได้กล้วยเอากล้วยก่อน เอากล้วยก่อนเอากล้วยก่อน เอาข้างล่างหน่อยแม่ลูกหน่อยๆเนี่ย
กล้วยกล้วย
นี่ลูกหน่อยๆดีกว่าเนี่ยอร่อยดี
หยิบเอาหนู
เออชอบลูกน้อยๆไม่ชอบลูกใหญ่
เอาขนมนะ
เดี๋ยวเอาเถอะหยิบเถอะเอามีขนมพร้อม
เลยครับหยิบเลย
มีขนมพร้อมค่ะ
ค่ะ
โรงทานกฐินนะคะ อ่าเดี๋ยวยังไม่ดูเลยอ่าโอเค
กินไหมยาย
จัดไป เฮ็ดไปดูของเองนะ ประมองจิ้มสตะสต๊อปให้ดูดู จิ้มให้เด้อเนี่ยจิ้มทางบนเด้อ
ตัวนี้
เออจิ้ม แจกแล้วค่ะแจกแล้วแจกขนมแล้ว
มันติดใจตั้งแต่เมื่อวาน
อืมฮะ
มันติดใจตั้งแต่เมื่อวาน
เออเอาเอาเลยลูกเอาเลยประกาศเอาเลย
เออโดนตะวัน
ประกาศเอาเลยลูก
โอ้ย
เช็ดโต๊ะก่อนเช็ดโต๊ะก่อนโต๊ะยังไม่ได้เช็ด
เออ เออเอามาใส่ทางนี้ท่านนะ ทางนี้ยังอยู่ในเอาเลยเอาเลย
เอา
เอาเลยเอาเลยจ้าเอาเลย
จ้าเอาเลย
เอากล่องที่ถังขยะกินนะ น้องโปรดกินไหม
เอาเช็ดดีได้โต๊ะ
เอาเถอะลูกอย่างยิบเอาเลยไหนไหน
อืมเอายิบเอา
เอานี่ก็ได้ก็ได้
ยับมานี่
พอสะอาดแล้วว่างสิเนี่ย
ยืนก็ยับมานี่อีกก็ได้มันนี่มีบอนยืนยับมานี่อีก
เออมันอันนี้
เขาหมูหยอง
เอาเลยค่ะเอาเลย เอาเลยค่ะ แบบนี้ก็มีแล้วค่ะเด้อไหนแบบนั้นน่ะ
เอาเลี้ยง ไอ้จับจับ
พริกเผา พริกเผาก็มีจ้าเดี๋ยวพริกเผานะคะ อืมเลี้ยงบ่ทิพย์ว่างเลยทางนู้นก็ได้ โอ้ได้เลยจ้า
ใครใครยังไม่ได้
อันนี้อันนี้เอาไปเถอะเอาไปเถอะเอา
จำไหนอ่ะ
เอา
ก็เจ๊ก ค่ะ
มาแจกแบ้วก็ได้
เอา
มาแจกแน่
อืม
โอ้ดี
เจ๊กเด็ก ใครยังไม่ได้ ของไหนยัง
เอาเลยค่ะเอาเลย
ไหนยัง
พริกเผาก็มีนะคะพริกเผาทางนู้นค่ะนี่พริกเผา
อันนี้อันนี้เลี้ยงอันนี้อันนี้
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ สะท้อนแสงไหม
โอ้จะเอาหลายๆคันมากิน
เอาเถอะหาถุงให้ย่าเด้อนางหาถุงให้ละย่าเด้อย่าสิเอาได้หลายนู่นนู่นนู่น
จานอีใส่
เอาก็เอานั่นน่ะ
อีดินมา
ย่าก็จะเอาได้ได้อยู่
หาถาดมาวางเลย
ไม่ต้องหรอกย้ายบางนั่นก็ได้มันไม่ทันเขาหรอกไม่ต้องหาถาดหรอก
เอาไหว
ไอ้ย่าเรื่องไหนถุงน่ะ
ค่อยทยอยแจกกันเลย
ไม่มีถุง
นั่นน่ะนี่น่านี่เอาก็นี่ให้ย่านี่นะถุงน่ะ
เลี้ยงก็เลี้ยงก็โตก็ได้เนาะ
เออเลี้ยงไปเถอะไม่เป็นไร
เลี้ยงเลย
บางเรื่องนี่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเขามาได้ได้ก่อนขอขึ้นได้ก็ได้นี่ให้เขาก็นี่
อ๋อยายเลี้ยงไว้ก่อน
ไปถ่ายรูปก่อนไปยืนถ่ายกัน
เออ
เลี้ยงไว้ก่อนไม่
เลย
เออแล้วจะไปยืนถ่ายทางหนูเด้อ
เป็นไรดอก
ไปไปยืนไป
ทางนี้ ลบโต๊ะลบโต๊ะลบโต๊ะ เออทางนี้แจ้งเลย มาแจกของโรงทานค่ะ ปะมองไปยืนฟังหนูดูสิถ่ายหน้าปกหายไป สวย ปะมองอ่ะมองกล้องเด้อมองกล้องเด้อถ่ายหน้าปกก่อนแป๊บนึง มองกล้องให้เรื่องหันทางนี้เรื่องถ่ายหน้าปกก่อน เออโอเค สวยดีเก สวยดีเกิน ค่ะ สวยดีเกินอันนี้ก็มี เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ เอาเกเลยเอากี่อันก็เอาเลยใหญ่เอาเลย เอาเลยเอาเลย อันนี้พริกเผาหมูหยองค่ะเอาเลยค่ะ ค่ะ
ไปทางนู้น
อืม ฝั่งนี้นะมันแจ้งดีแต่ว่าฝั่งนู้นมันไม่แจ้งมันสะท้อนแสง เอาเลยค่ะ เอาได้เลยจ้ะเอาเลยเอาเลยเอาเลยเขาไม่ได้บอกระบุว่าจักอันเอาเลยจ้ะเอากี่อันก็เอาจ้ะ เอากี่อันก็เอาเลยจ้ะไม่เป็นไรจับเลยค่ะจับเลยไม่ไม่ต้องให้ยืดหรอกยิบเอาเลยค่ะเอากี่อันก็เอา เอาเลยค่ะเอาเลย
รอรอให้จ้า
ไม่เป็นไรยิบเลยไม่เป็นไรดอก ยิบเลยไม่เป็นไร
ขอบคุณจ้า
จ้ายิบเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อน
เขามีชื่อหมดแล้วเนาะ
นี่ก็มีก็ไหนเรา
นี่แน่นี่นี่
นี่ก็ไม่เห็นได้มี
นี่แน่
กระตอมาตอนี่วะนี่
แล้วมาจะ
เออ
จักลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาโต๊ะเนี่ยเอาโต๊ะเนี่ย
ของเขามีแล้วเออของอันนั้น
เอาโต๊ะก็ไหนล่ะ อ่ะ
เอาเลยลูกเอาเลย
โต๊ะกลมอ่ะก็นี่ก็หลาย
เอาถั่วหยิบเอากี่อันก็หยิบเลยเนาะเอาเลย
เอาโต๊ะกลมอ่ะ จ้า
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ค่ะ
เอาเลือกสิน้องน้องจะเลือกเอาไหน
อ่าเลือกเอาเลยจ้าเอาไหนก็เอาเลย
เอาไหนก็เอาเลยค่ะเอาเลย มองกล้องด้วยค่ะ
น้อง
มองกล้องด้วยค่ะ
ทำไมวางไก่
ขอบคุณนะคะ
อันนั้นทำไมวางไก่ละไว
ไม่เป็นไรเอาเลยค่ะเอาเลยวันนี้เรามาบริจาคแล้วค่ะ
วางไว้ทางนานู่นน่ะ
การ์ตูนเอาไหม ค่ะ
เอาเลยจ้าเลือกเอาเลยจ้า
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เรื่องนะคะ
ค่ะสมมุ่พรปากค่ะ
สาธ สาธุจ้า
สองตัวเลยจ้า
จ้า
มันงามจะหาซื้อยาก
ฮะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเอาเลย
เอาน่ะเอา
เอาดอกเอา
เอาตัว
นโมเอาไว้ให้มันเวลามันภูเขาโมทนาสาธุ
ไปเสียฮอทดอกหนึ่ง
เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาฮอทดอกคนใหญ่
อืมเอาตัว
ไปอีแหง
เออ
หมู่บ้านมันไม่ได้กินเลย ใส่ถุงก่อน อันนี้ของเราค่ะไม่รู้มาจากไหนเนี่ยของใครก็ไม่รู้
อ๋อยังเหรอ เอาขนมยัง
นี่ง่ายจะเอาอะไรเดี๋ยวก็ต้องเอา ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ รบทนายรบเร็ว เอาไปตัวไปใส่ไปเออไปกินเถอะ ไปเลยไปเลยเลย เขาต้องของตามเองเดือกเอาเลย เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ตรงไหน
เอาเลยค่ะ โน่นทางโน้นก็มีนะคะ ยายเบิดหรือยัง
เสียคน
เอาทั่วบ่เสียก็ลองซิมเบิ่ง
เอาเลยเอาเลยจ้าเอาเลยจ้า
แม่ลูกจิ้มได้สองอัน
เอาทั่วเอาทั่วนี่เด้นี่เอา นี่เอาแต่ซิมจะยังนั่นสิโอ้แปลท่านก็ได้เนี่ยนั่นนั่นนั่นพริกเผาน่ะ
เอาเยอะๆเอาเยอะ
ทำไมไม่มีคนฟัง
ๆอะไร
นี่ เอา เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเอาเลย เอาเลยค่ะ อันนี้วางกับหัวนี่ยายนี่ตกไว้แล้วนี่
มาแจกเด้ออยากแจกอยากแจก
เอาเลย
แจกแล้วนะ
เอาเลยค่ะเอาเลย อ่า
เอาวางผลกันกันเลยดอก วางถูกไหมวะ มาเด้อจ้าอยากแจกอยากแจก
มามาค่ะอยากแจกค่ะ
อยากแจกแท้ๆ
กล้วย กล้วย
เออ
เอาเมื่อแถวเลย
เอาหมดเจ้า
เงี้ยเต็มลังเลยเต็มเต็ม
ไหน
มาเอา
กล้วยกล้วย
โอ้ยเรียกแต่กล้วย
กล้วยกล้วยมันเนาะ
เรียกคนอื่นก็ได้ดอก
กล้วยกล้วยมันเนาะ
มาจ้าอยากแจกอยากแจกเด้อ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ กินไหมกินทั่วน่ะ
มันทับกัน
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ นี่ไงแซนด์วิชพริกไอ้พริกเผาจ้ะนู้นจ้ะ
อันนี้หนู อะไร
หืม อะไร
อะไรตะเก็ดเนี่ย น้องพี่บิวกินไหนแล้วลูก
อ่ะอ่ะเออ
ปันกันโดย
เออ
แบ่งกันให้ทั่วถึงนะคะ
แบ่งกันจ้าแบ่งกัน
แบ่งกันนะคะเราจะได้บุญด้วยกันให้หลายคน
โอ้กูก็ดูแต่มือมึง
<laughs> โอ้ยหนอเออ อันนี้ก็มีนะคะ
จะได้สังเกตไง
เออโอ้ยหนอ พ่อแม่เขาเอ้ยเฮ้อหอกเออจังว่านั่นแหละ
เอาเลยจ้าหยิบเลยจ้า
อลังการงานสร้างอีดี เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
หยิบคนละหนึ่งอันหนึ่งอันจะได้ทั่ว
ยายไงน้ำมันขึ้นนั่นนี่
งวมน้ำแล้ว
นี่เออ
เออนี่
เออ
แกงวมน้ำ
ถามอยู่ว่าวางถูกไหม
หอมนานี่ตั้งขึ้นที่นี่
เอออย่างงี้นี่
เออ เอาเลยค่ะ
เอาใส่ครับใส่ใส่ใส่เอาใส่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวางพี่พี่น้อยพี่น้อยอย่าเพิ่งวางพอก่อน
วาง
พอก่อนพอก่อน
วางไม่ถูก
พอก่อนเด้อ เอาเถอะ
อร่อยเดิน
ใส่
พอก่อนยายเขามาเพิ่มเดี๋ยวเมื่อกี้พอก่อน
เอาวาง
พอก่อนเออ
เอ้ยเอาเอาถาดออกซะ
เออถาดออกเออนั่นน่ะไปเอาเลยยายงวมนาแล้วเอาเลยเอาเลยค่ะเอาเลย มองหน้ากัน
เอาไหมกินไหมเนี่ย กินหรอไหมกินไหม
คนแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่มัน
เขาเอาไปขาย <laughs>
เกินน่ะเนาะ
เท่านี้เดนี่เท่านี้เด
จักกี่ว่ายังไง
อืมอืมอืมเออ
แบบแบ่งปันปันกันกัน
อืมเหมือนยกธงเลยเว้ยเมื่อกี้นี่
ใช่ น่าก็วางทีละนิด
เข้าใจอยู่ว่าแจกฟรีแต่ว่ามันต้องแบ่งปันปันกันให้มันทั่ว
อืมอืม อืมอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางเด้อพอก่อน ให้คนอื่นคนที่เข้ามาทีหลังก่อน ท่านก็จะเอากันสองอันน่ะนี่ แจกกันท่านจะเอา
ๆคนกำลัง
บาง ทีนี้หันหน้ามานี่ทีนี้ หันหน้ามานี่เออ อันนี้กับบ้านบ่สามมันก็ติดกันเลย
เอาช้อนยายเอาช้อน
เอาค่ะแจกข้าวเลยค่ะเอา อันนี้สตรอเบอรี่นมสดค่ะ
จับให้เขาเลย
จับจับให้เลยจับให้เลย ทีนี้ทำไมไปแจกจับให้เขาเถอะจับให้เขาเถอะ เอาเถอะ
กล้ามาเมียออกมาลูก เอาช้อนให้เขาด่าน้ำ ให้เอาฟางช้อนนู่นน่ะทั้งนานู่น
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ ใจเย็นๆเลยกันทุกคนค่ะ
วางไว้เลยช้อนน่ะนะ
อันนี้นะให้เขายังนี่นะเอา เอาถ้วยเอาเลยค่ะเอาเลย เอาเลยค่ะ ทีนี้เอาอันนั้นมาสักสองขวดดู ทีนี้เอามาให้จักสองขวดด้วยนี่นะ ขอบคุณค่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวให้
โอ้คือจะอร่อยใช่ปะ
เออพวกไปเอา
ได้ได้สองขวด
อะไรอ่ะ
ได้ได้สองขวดเดี๋ยวเอาไหมล่ะ ฮะสตรอเบอรี่นมสด
เอาเอาอันนี้ฟ้าคุณหนู
มาใส่ขึ้นมา ว่าพี่นี่เอ้ยเอา เอา อืมเอาจับเบียงตั้งเอา อันนั้นมันเด็กหน่อยมันไม่ถึง เออ อันนี้ไม่ได้แจกนะแล้วก็จะเอาของฉัน
ไปนายไม่ได้ไม่ได้เลยมามามา มาได้แล้วมา
เอาเลยค่ะ มันมีอันนั้นด้วยเหรอไม่ให้กินสักขวดหน่อยสิอะไรน่ะ <laughs> มาหน่อยเออมาอีกอย่างน่ะ โอ้โอ้ไอ้นั่นที่ว่าแกทำขายใช่ไหม เออเออเออ
ไม่ค่อยหวานดอก ทำแบบพอดีๆนี่นะความไม่หวาน
มาหยิบขึ้นมาให้แกเด้งนะหยิบมาเด้งขนมแกน่ะนะ นั่นไงขนมผีนี่น่ะ เฮ้ยแกเฮ็ดเองแก เอาไปใส่ถุงกันเด้อ มาไปเด้อ
เก็บ
อะไรนี่น่ะ
ตังทอน
ตังทอน
เอาไปไหน
ทำไมไม่ไปกินนี่นะมานั่งทำไมอยู่นี่
หนาว รอกินไอติม
เออนี่นี่อันนี้เขามีอันนั้นพ่อมะพร้าวนมสดนั่นน่ะนี่เออไปเอาส่วนนี่เนี่ยนี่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  นี่อร่อยมันเป็นบุญนั่นน่ะแล้วก็ใส่มะพร้าวอ่อน เอาเถอะ
เดี๋ยวไป วุ้นนี่นะ
ขอพาพี่นี่ก็ได้พื้นหนึ่งนี่ พาเส้นนาน่ะ เออ
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้เลยนี่ ของเองใกล้สิหมดแล้ว
ไหนล่ะมาโม โมเอา
โรงทานค่ะโรงทาน
เซลฟี่เซลฟี่ ทำจักสองหน่อยสวย
พี่การมาอะไรไหมอะไรสักหน่อย
เอาขนมมากิน ไม่มันสองอันสองอัน
เดี๋ยว ช่วยคอนี่นะสองอันใช่ไหม เจ้านี้ จากคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจากเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินแพรวาพี่น้องเนาะพี่น้องขอคลิปแพรวาขอบคุณเจริญ เรื่องเอาหน้าใจจะเจ็บจะไข่มือใส่ได้ได้แต่พี่น้องขอสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า